ดูงบการเงินย้อนหลัง สิบ ปีได้จากที่ไหน และเว็บ SET update ใหม่เราจะดูผลประกอบการรายไตรมาสยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ช่วงนี้กลุ่มแบงก์ก็ทยอยประกาศงบกันออกมาแล้วนะคะ หลายแบงก์ก็งบออกมาดีเกินคาดเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็ทยอยประกาศไม่น่าจะเกินประมาณวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ แล้วเราอ่ะจะไปดูงบย้อนหลังหรืองบการเงินผลประกอบการจากที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปดูงบการเงินย้อนหลังแบบเยอะๆเลย สิบ ปีอะไรแบบนี้ สามารถเข้าไปดูที่เว็บ Finnomena ได้นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาจะบอกอข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับงบทั้งหมดเลย พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วเราก็จะไปที่ Market นะคะ แล้วก็เลือกหุ้นกองทุนหรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็มาพิมพ์ชื่อหุ้นตรงนี้ได้เลย สมมุติเป็นปตท.นะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นกราฟแบบง่าย อ่า เลื่อนลงมาอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสรุปการเติบโต สี่สิบ ไตรมาส ก็คือ สิบ ปีย้อนหลัง ปีหนึ่งมี สี่ ไตรมาส ก็จะเป็น สี่สิบ ไตรมาสนั่นเองนะคะ เราสามารถดูรายได้รวมกำไรสุทธิ การเติบโตอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลย ส่วนที่ลงใช้ในการเก็บงบอ่ะ ก็จะเป็นกำไรต่อหุ้น อี พี เอส ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเลยเนี่ย ไตรมาสหนึ่ง ปีหกหก ไตรมาสสี่ ปีหกห้า ย้อนหลังเราก็สามารถเลื่อน นี่เห็นไหมคะ ย้อนไปจนสุดเลย เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ สิบ ปี โอ้ สุดยอด ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บงบย้อนหลังก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย สรุปการเติบโต สี่สิบ ไตรมาส สรุปงบการเงินก็มีนะคะ นี่ งบการเงินผลประกอบการเป็นยังไง กำไรขั้นต้น กำไรสุทธิ ส่วนของผู้ถือหุ้น สินทรัพย์ หนี้สิน มีหมดเลยนะคะ อัตราส่วนทางการเงิน อันนี้เราต้องล็อกอินก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มีสมาชิกก็สมัครสมาชิกฟรีไปได้เลยนะคะ เห็นไหม ฟรีนะ ฟรี ถ้าก็เรามีสมาชิกแล้วเราก็กดล็อกอินเข้าไป อ่า อันนี้คือล็อกอินแล้วเราก็จะสามารถดูได้ ย้อนหลังได้ นี่เห็นไหมคะ อัตราส่วนทางการเงิน มีการเติบโตยังไงบ้าง สิบ ปีย้อนหลังอะไรแบบเนี้ย ดูได้หมดเลยนะคะ สถิติสำคัญ ราคาปัจจุบัน ราคาล่าสุด พี อี พี บี วี เห็นไหมคะ เนี่ยเราสามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากดูแบบงบเรียลไทม์เขาจะคอยทยอยอัปเดตให้เราตลอด ก็ไปดูใน ไลน์ at news ตรงนี้ค่ะ สามารถแอดเข้าไปได้เลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเออเวลาเขาประกาศงบเขาประกาศยังไง พอเราเข้าไปที่ at new ไปที่หน้าแชท เราก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการนะคะ ชื่อหุ้นที่เราต้องการสมมุติปตท.นะคะ พิมพ์เข้าไปปุ๊บ เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ยโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นไหมคะ มีประกาศผลประกอบการ มีปันผลด้วยอะไรด้วย มีข่าวสารข้อมูลมาให้เราด้วยนะคะว่าเออเนี่ย ปตท มี ดี ดับเบิลยู ด้วยนะ ซีรีส์ A พุทกับคออะไรแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เขาจะมีข้อมูลบอกเราหมดเลยใน Ad News นะคะ อันนี้ แอด เข้าไปได้เลยนะคะ ข้อมูลทุกอย่างฟรีหมดนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะประกาศงบออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ข้อมูลจะประมาณนี้ พอประกาศงบนี่เห็นไหมคะ เขาจะบอกตั้งแต่ปี หกสอง ไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ แล้วก็รวม ไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็ปีปัจจุบันนะคะ ปี หกหก ประกาศไตรมาสหนึ่งไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นไตรมาสสอง เราก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ และถ้าเกิดเราจะไปดูในเว็บไซต์ล่ะ เว็บไซต์มันอัปเดตใหม่ เราจะดูข้อมูลยังไงนะคะ ไปที่เว็บไซต์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ อันดับแรกไปที่ข้อมูลการซื้อขาย แล้วเราก็เลือกไปที่ข่าวหลักทรัพย์ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากบริษัทจดทะเบียนหรือตลาดหลักทรัพย์นะคะ เขาจะประกาศมา นี่เราสังเกต ถ้าเกิดมีการประกาศงบ เขาจะมีรหัสที่เราต้องจำนะคะ ก็คือ เอฟ สี่สิบห้า แต่วันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีการประกาศงบนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่มีใช่ไหม สมมุติถ้าเราแบบ โอ้โห มันเยอะมากเลย บาง บางวันนะคะ เอ่อ ประกาศข่าวออกมาแบบเป็นร้อยเลย เราดูแบบเรารู้สึกงงตาลาย เราก็มาตรงนี้ค่ะ เลื่อนไปที่ผลประกอบการ แล้วก็กดค้นหาได้เลย อ่า วันนี้ยังไม่มีการประกาศงบ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปดูย้อนหลังก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ก็คลิกเนี่ยปฏิทินนะคะ สมมุติอาทิตย์ที่แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ อันนี้สมมุติตั้งแต่วันที่ สาม นะคะ วันจันทร์ ก็กดค้นหา นี่มันก็จะประกาศงบออกมาให้เราเห็นนะคะ เพราะว่าอันนี้เราเลือกเฉพาะผลประกอบการใช่ไหมคะ นี่ให้เราสังเกต เวลาเราจะเก็บงบอะค่ะ เอฟ สี่สิบห้า ตรงนี้ นี่สรุปผลการดำเนินงานของบจ.งวดครึ่งปีสำหรับกลุ่มสถาบันการเงินเห็นไหมคะ เอฟ สี่สิบห้า เราสามารถคลิกเข้าไปได้เลย อ่า อันนี้คือของ เค ที บี นะคะ เขาก็จะประกาศมาเลยเนี่ย ไตรมาสสอง ศูนย์จุดเจ็ดสาม ปีที่แล้ว ศูนย์จุดหกศูนย์ ถ้าทั้งสองไตรมาสรวมกันก็ หนึ่งจุดสี่ห้า ของปี หกหก ปีที่แล้ว หนึ่งจุดสองสาม มันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราตรงนี้เรารู้สึกว่า เอ้ย มัน มันไม่ค่อยตรงใช่ไหม เราก็ลองคลิกเข้าไปที่รายละเอียดแบบเต็ม ตรงนี้เราก็สามารถนี่เปิดดูแบบเต็มๆก็ได้นะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็จะประกาศออกมาให้เห็นว่า อ่ะ อันนี้กำไรสุทธิเท่าไหร่ อี พี เอส กำไรต่อหุ้นเท่าไหร่ รายไตรมาสเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้สองไตรมาสรวมกันประมาณนี้ค่ะ ดูง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราก็นำพวก อี พี เอส ตรงนี้ค่ะ ไปกรอกใน แบบฟอร์มหรือในสมุดที่เราเตรียมไว้ในการเก็บงบนะคะ แต่ของดวงเองเนี่ยก็จะเป็น Excel นะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยดวงทำในสมุด เพราะว่าดวงยังไม่มีคอมที่สามารถบันทึกอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดวงไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เลยนานแล้วนะคะ ซึ่งเพิ่งมาซื้อแล้วก็เพิ่งมาเก็บงบย้อนหลังได้สองปี เดี๋ยวเราจะตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเวลาเราเก็บเนี่ยเก็บยังไงโอเคนะคะ ในนี้ก็จะเป็น Excel นะ เวลาดวงเก็บงบดวงก็จะแยก sector แบบนี้ด้วยนะ จะเป็นกลุ่มอาหาร กลุ่มเกษตร แฟชั่น home auto อะไรแบบนี้ เครื่องจักรปิโตร เราก็ต้องแยก sector แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บ แล้วก็เวลาเราค้นหามันจะหาง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะ เวลาเราจะเก็บงบเนี่ย สมมุติตอนนี้จะเป็นกลุ่มแบงค์ใช่ไหมคะกลุ่มแบงค์เนี่ยเริ่มเก็บงบกันแล้ว อันนี้ที่ดวงทำมาเป็นสองแถว เพราะว่าอันเนี้ยแถวที่สองเนี่ยเราจะใช้เป็นรวมหนึ่งไตรมาส สองไตรมาส รวมสามไตรมาส เห็นไหมคะ อันนี้คือสองไตรมาส อันนี้สองไตรมาส อันนี้คือรวมสามไตรมาส แล้วก็อันนี้จะเป็นรวมทั้งสี่ไตรมาสนะคะ คืองบรายปีก็จะมาลงตรงนี้ แล้วเวลาเขาประกาศงบอะเวลาจะประกาศไตรมาสสี่อ่ะมันไม่มี เราก็จะต้องใช้งบรายปีตรงนี้นะคะ เอาไปลบไตรมาสสามก็จะออกมาเป็นไตรมาสสี่ประมาณนี้ค่ะ สาเหตุที่ดวงทำเป็นสองแถวแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเวลาเราจะเปรียบเทียบทั้งสองไตรมาสรวมกันผลประกอบการเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนเราก็จะดูได้ว่าเออมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูว่าเวลาแยก sector หรือเราจะใส่ชื่อหุ้นเนี่ยเลือกได้จากตรงไหนไปดูกันนะคะ หน้าเซตนะคะ ไปที่หน้าแรก ข้อมูลการซื้อขายราคาหลักทรัพย์ เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะแยกเป็น sector ให้เลย เป็นหมวดหมู่ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรม เห็นไหมคะ เขาจะแยกให้เราเลยสมมุติเป็นกลุ่มอะไรดี แบงค์แล้วกัน เราก็คลิกขวาเปิดในแท็บใหม่ เปิดมา มันก็จะมีบอก เห็นไหมคะ กลุ่มแบงก์ก็จะมีหุ้นอะไร แล้วก็คลิกขวา Copy ไปวางเลยนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปพิมพ์เองค่ะ เสียเวลา เราต้องใช้เทคโนโลยีให้ได้ให้เป็นนะคะ ทีนี้พอเราจะดูกลุ่มอื่นเห็นไหมคะ เวลาเราเรียง sector ก็เรียงจากอันดับแบบตามเขาไปเลย Agri Food Consume Fashion Home อะไรแบบเนี้ย คือเราเรียงแบบเนี้ยตามเขาไปเลยนะคะ เหมือนในตัวอย่างนี่เห็นไหม เราก็เรียงแบบนี้ไปได้เลย สังเกตนะคะ เวลาเราก๊อปชื่อหุ้นมาวางอ่ะ มันจะมีลิงก์มาให้เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราคลิกปุ๊บ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าหุ้นตัวนั้นเลย สะดวกมากๆ อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูงบย้อนหลังของเบในเว็บไซต์เนี่ยดูยังไง ก็ไปที่หน้าข่าวตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดดูเพิ่มเติม นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่บริษัทเขาประกาศออกมาทางเว็บไซต์นะคะ สังเกตถ้าเราจะดูงบเราก็เลือกไปที่ เอฟ สี่สิบห้า ตรงนี้ได้เลย นี่จะเป็นงวดครึ่งปีเห็นไหมคะ เลื่อนลงมานะคะเนี่ยเห็นไหมไตรมาสหนึ่ง ของปีหกหก เลื่อนลงไปอีก อันนี้ ย้อนหลัง อันนี้งวดประจำปีหกห้านะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปอีกเห็นไหมคะ มันจะมีบอกหมดเลย ไตรมาสสามปีหกห้า เนี่ยค่ะ ข้อมูลข่าวสารพวกนี้เราเข้ามาดูได้เลย เน้นย้ำนะคะ ถ้าเราจะเก็บงบเนี่ยให้ไปที่ เอฟ สี่สิบห้า นะคะ รหัสตรงนี้ในข่าวสามารถเข้าไปดูได้เลย เสริมให้อีกนิดนึงนะคะ เราจะดูเฉพาะ อี พี เอส กำไรต่อหุ้นอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องรู้แหล่งที่มาของกำไรด้วยว่าเขากำไรจากอะไร โดยคลิกไปที่ บี บี แอล นะคะ เพราะว่า บี บี แอล เดี๋ยวเขาประกาศไตรมาสสองแล้วถูกต้องไหม แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ไปที่หน้าข่าวนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดประกาศงบก็จะเป็น เอฟ สี่สิบห้า ใช่ไหม คีย์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะดูสาเหตุของกำไรเนี่ย เราก็ไปที่สรุปผลประกอบการสำหรับงวด สาม เดือน และงวด หก เดือน คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดแบบเต็ม ขยาย นี่นะคะ เขาก็จะอธิบายว่า เออ ผลประกอบการของเขาเนี่ย มีกำไรเพราะอะไร สาเหตุอะไร ในนี้สามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆที่ทุกคนจะต้องเข้ามาอ่าน โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ เราดูกำไรอย่างเดียวเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่ามันกำไรมาจากอะไร กำไรเยอะๆอาจจะมาจากกำไรพิเศษ ไตรมาสถัดไปกำไรลดลง อยู่ดีๆงบก็ ลดลง แล้วก็ราคาหุ้นก็ไหลลงแบบนี้นะคะ ต้องไปดูนะ อันนี้สำคัญมากๆ ก็จะบอกว่าสาเหตุกำไรมาจากอะไร ขาดทุนเพราะอะไร มีขายสินทรัพย์ มีกำไรพิเศษอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ เข้ามาอ่านได้เลย คือเยอะมากๆนะ บางบริษัทมีหน้าเดียวค่ะ <laughs> แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นเขาจะมีนโยบายในการอธิบายอะไรแบบนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเป็นแบงก์ก็จะเยอะหน่อยประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลในการเก็บงบที่ดวงใช้มาตลอดนะคะ ดูงบย้อนหลัง สิบ ปีก็ได้ หรือจะทยอยดูทีละไตรมาส หรือจะทยอยดูในแอปก็ได้นะคะ สามารถดูได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ